อยู่กับช่วงเวลาที่ร้องแล้วเอากลับมาไม่ได้ ฉันยังคงจำผิดคิดว่าคงลืมง่าย แต่ทำอย่างไรก็ไม่อาจลืม
และนี่คือเหตุผลที่คนไม่ลืมแฟนเก่า สวัสดีครับ ผมนอทบ้านกูเองนะครับ และนี่คือรายการผลโพลมันโผล่นะครับ รายการที่เราจะหยิบยกคอมเมนต์จากโซเชียลมีเดียเนี่ยมารวมกันในเรื่องราวเดียวกันว่าเราเนี่ยเห็นตรงกันหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดครั้งหน้าเนี่ยอยากจะมีความคิดเห็นของคุณเนี่ยมาอยู่ในคลิปแบบนี้ก็ฝากติดตามช่องทางเหล่านี้นะครับ จะมีมาเรื่อยๆนะครับกับรายการผลโพลมันโผล่ก็รอติดตามไว้เลยนะครับ โอเคอ่ะครั้งนี้นะครับมาในหัวข้อเหตุผลที่คนไม่ลืมแฟนเก่าเนี่ยแยกเป็นสาม category ครับนั่นก็คือเพราะรัก เพราะชินเพราะชังอ่าเดี๋ยวมาดูกันที่ category แรกดีกว่าว่าเพราะรักเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะอ่ะคนแรกครับเขาบอกว่าแฟนเก่าชื่อฟ้าครับเวลามองท้องฟ้าแล้วคิดถึงอ่าคือมึงยังรักแหละนะอ่ะถ้าสมมุติแฟนเก่ากูชื่อหนูไงกูมองเมาส์แล้วอุ้ยชื่อเหมือนแฟนเก่าเลยแล้วแบบคิดถึงทำงานทุกครั้งกูต้องคิดถึงแฟนเก่ามันไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแปลว่ามึงเนี่ยยังรักเขาอยู่เว้ยไม่งั้นมึงมองพัดลมทีไรมึงก็ต้องแบบอุ้ยแฟนแฟนแฟนอย่างเงี้ยคนต่อมาเขาบอกว่าเพราะคิดว่ามีอะไรที่อยากทำด้วยกันอีกมีที่อยากไปด้วยกันอยากกินข้าวดูหนังอยากอยู่ด้วยกันอีกอ่าก็คือยังรักอยู่แหละยังอยากอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะต่อมาครับเขาบอกว่าเขาชอบติดต่อกลับมาแล้วบอกว่ารักบอกว่าให้รอก่อนไม่ลืมแต่รู้สึกลดลงทุกวันมันจับต้องไม่ได้อะเนาะก็คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็พูดมาแหละแฟนเก่าเราก็พูดมาเนี่ยเอ้ยเลิกกันแล้วแต่แบบยังรักอยู่นะรอก่อนไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะเขาไม่ได้ลืมนะแต่ว่ามันลดลงทุกวันอาจจะแบบก่อนหน้านี้แบบวันนึงเนี่ยคุยกันสิบชั่วโมงเริ่มลดเหลือห้าชั่วโมงเหลือสามชั่วโมงเหลือหนึ่งชั่วโมงจากแชทยาวๆกลายเป็นแบบแชทสั้นๆลงอะไรเงี้ยมันไม่ได้หายไปไหนนะแต่ว่ามันน้อยลงทุกวันเนาะมันเริ่มจับต้องไม่ได้ขึ้นเรื่อยๆซึ่งตัวเขาเองก็ยังรู้สึกว่าต้องการอยู่ทั้งๆที่มันน้อยลงก็คือยังรักแหละอ่ะต่อมาครับสัญญาไว้ว่าจะกลับมาในวันที่ทั้งคู่พร้อมแต่เขาลืมสัญญาไปแล้วมั้งแต่เราเนี่ยจำแม่นเชียวอ่ายิ่งกว่าตะกี้นะอันตะกี้คือมันลดน้อยลงใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือแบบแม่งลืมไปแล้วมั้งคือแม่งหายไปเลยอ่ะเออแต่ว่าตัวเขายังไม่ลืมนะต่อมาครับรักมีความทรงจำร่วมกันอ่าแบบว่าไม่ลืมแฟนเก่าเพราะอะไรแม่งเขียนไปเลยเพราะรักนะอันนี้คือแบบต้องอยู่ตรงนี้แหละมีความทรงจำร่วมกันเยอะตอนคบกันมันดีแต่ตอนเลิกโอ้โหเธอเจ็บจี๊ดอีกอย่างหล่อและใหญ่ <laughs> คือว่าอันเนี้ยเป็น point นะซึ่งคนเราจะรักใครสักคนหนึ่งเพราะว่าหล่อหรือรักใครสักคนหนึ่งเพราะว่าใหญ่มันก็ได้นะนึกออกไหมแบบบางคนอาจจะรักที่เงินทองบางคนรักที่จิตใจสุดท้ายแล้วความรักมันมีหลายรูปแบบเนอะคำว่ารักเนี่ยมันกว้างเกินจะตีความว่าแบบนี้เท่านั้นที่แปลว่ารักมันมันไม่จริงนะเพราะนั้นหล่อและใหญ่ก็เป็นความรักได้และคุณยังรักเขาอยู่ที่เขาหล่อและใหญ่เออต่อมาครับหนักเลยติดใจ <laughs> แล้วแม่งใส่อีโมจิลิ้นมาด้วยนะคือมึงรักเขาที่เออนะแบบว่า เอ้ยเฮ้ยไปต่อดีกว่าเพราะเขาขอให้ยังอยู่เป็นเพื่อนนะนะเขาขอให้เราอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยเราจะไม่ทำก็ได้เพราะเรายังรักแหละไม่รู้ว่ายังรักแบบคนรักหรือรักแบบเป็นเพื่อนก็ไม่รู้แหละแต่สุดท้ายแล้วมึงยังรักเขาอยู่นะต่อมาครับคิดถึงเขาในอดีตที่เคยเป็นคนที่นิสัยดีกว่าตอนที่เลิกกันรักเขามากกว่าตัวเองสามปีแล้วยังไม่ลืมเลยอ่าอันนี้คือรักแต่รักอดีตของเขานะหลายๆคนจะเห็นแบบแฟนเก่ามึงเหี้ยขนาดเนี้ยมันทำไม่ดีกับมึงขนาดเนี้ยมึงยังรักมันอีกเหรอมึงบ้าเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีแล้วคนเราอ่ะที่แบบรักแล้วไม่ลืมเนี่ยมันไม่ใช่รักในความเหี้ยของเขาแต่รักในสิ่งที่เขาเคยดีอ่ะคนต่อมาครับพอโง่ค่ะอืมเขาทำเจ็บมากแต่ก็ยังรักมากอันนี้คือบอกมาเลยว่ารักก็คือแบบอ่ะกูยอมโง่อ่ะกูโง่ก็ได้แต่กูรักมึงอ่ะนะโอเคคนต่อมาครับรู้สึกเสียดายเขาไม่อยากให้เขาไปมีคนใหม่ค่ะเรียกง่ายๆก็หวงก้างแหละคือแบบเลิกไปแล้วแต่แบบเสียดายอ่ะคือคนนี้มันดีอ่ะแล้วเราก็ไม่อยากจะเสียเขาไปอ่ะแต่เราเสียไปแล้วนะแต่เราก็ไม่อยากให้แม่งมีใหม่มันคือมึงยังรักเขาอยู่แหละต่อมาครับทางนี้ลืมไม่ได้สักทีเพราะไม่ได้เลิกกันโดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดรักกันค่ะหลายคู่เป็นอย่างนี้นะแบบมันมีเรื่องราวมากกว่านั้นนะแต่เป็นว่าฝ่ายหนึ่งยุ่งจนไม่มีเวลาให้เลยจำเป็นต้องเลิกทั้งทางที่ยังรักกันอยู่เลิกกันไปปีหนึ่งแล้วค่ะแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาหมดรักเราไปหรือยังแต่ที่แน่ๆคือเรายังไม่หมดรักเขาอืมนะ บางทีแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของรักกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันจบนะคือต่อให้มึงรักมากเลยนะรักคนนี้มากเลยดีทุกอย่างเลยแต่เขาไม่มีเวลาให้มึงเลยอะในระยะยาวมึงก็อาจจะทนไม่ไหวอะไรเงี้ยหรือแบบว่าบางคู่นะคนนึงทำงานหนักอีกคนนึงแบบมีตังค์อ่ะก็ใช้ชีวิตสนุกสนุกไปเรื่อยแบบกินเหล้าเมาเฮฮากับเพื่อนอะไรเงี้ยไอ้ฝ่ายที่ทำงานหนักกลับไม่โอเคกับฝ่ายที่ว่างสังงั้นว่าแบบเฮ้ยมึงดูไม่มีอนาคตเลยนะอะไรเงี้ยมันก็เลิกกันได้ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ไงแล้วบางทีพอเราเลิกกันไปแล้วอ่ะเรียกกันว่าแฟนเก่าแล้วอ่ะเราไม่รู้เลยว่าตอนเลิกกันเนี่ยเราคุยกันว่าเรารักกันนะแต่เราไม่มีเวลาให้กันนะแต่พอมันผ่านไปหนึ่งปีแล้วอ่ะเรายังคิดเหมือนเดิมอ่ะเรารักเขาแต่เขารักเราหรือเปล่าไอ้เหี้ยอันนี้มันไม่มันไม่รู้จริงอ่ะเออนะเพราะนั้นมันเลยเรียกว่าเป็นแฟนเก่าที่ลืมไม่ลงคนต่อมาครับเพราะเป็นแฟนคนแรกที่มอบประสบการณ์ใหม่ๆให้ทั้งที่ดีตอนยังเป็นแฟนกันและแย่ตอนเลิกกันแล้วผมก็ยังรักและเป็นห่วงเขาอยู่ยิ่งมีสิทธิ์น้อยยิ่งห่วงมากขึ้นถึงจะเป็นเพื่อนกันแต่ก็ยังคุยกันอยู่เห็นหน้ากันทุกวันชอบตรงคำว่ายิ่งมีสิทธิ์น้อยยิ่งห่วงมากขึ้นมันแอบจริงนะคนที่ไกลกันนะสมมุติว่าคุณพ่อคนหนึ่งมีลูกสองคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ดูแลคุณพ่อยามป่วยไข้เลยนะอยู่ที่บ้านเลยทำงานไม่ได้ต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลพ่ออยู่กับพ่อทุกวันพ่อก็บ่นบ่นทุกวันแล้วก็ชอบบ่นว่าเอ้ยไม่มึงเนี่ยไม่เหมือนไอ้ลูกชายที่มันแบบส่งไปอยู่เมืองกรุงเลยเนาะแม่งชีวิตดีมันทำงานดีอยู่เป็นห่วงมากเลยลูกชายกลับมาทีไรก็แบบเอาอาหารให้กินแบบอุ้ยเป็นไงลูกอะไรเงี้ยเพราะว่ายิ่งเจอกันน้อยเนี่ยมันยิ่งรู้สึกโหยหายิ่งรู้สึกต้องการนะยิ่งมีสิทธิ์น้อยยิ่งห่วงมากวันนี้แม่งจริงเลยนะอ่าต่อมาครับเพราะเคยทำให้เขาเสียใจแล้วไม่มีโอกาสได้รักเขาอีกแล้วจำฝังใจอ่านะอันนี้คือความรักที่เคยทำผิดพอมันผิดพลาดอ่ะย้อนกลับไปดีเหมือนเดิมรักเหมือนเดิม เขาไม่รักเราเหมือนเดิมแล้วอ่ะทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะคือมึงยอมรับผิดอ่ะมึงก็เดินออกมามึงก็ต้องออกมาแล้วอ่ะแต่มันยังจำฝังใจอยู่อ่ะหลายๆคนก็มีเยอะนะหัวข้อนี้ส่งมาเยอะเลยไอ้การที่แบบว่ารักเขาแต่ว่าเสือกทำผิดกับเขาอะไรเงี้ยมีเยอะนะต่อมาครับเพราะยังไม่เคยเจอใครที่ดีเท่าอืมอันนี้คือแบบมันไม่มีใครมาแทนได้เออหลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่มีใครมาแทนได้ไม่เข้าใจเหี้ยแต่นี่คือแบบเขาดีอ่ะแม่งจะมีใครมาแทนได้แม่งยากเข้าไปใหญ่เลยนึกออกไหมซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าต่อให้ดีก็เลิกกันได้เพราะนั้นต่อให้เป็นแฟนเก่าก็เลยยังจำกันได้นะอ่ะจบไปครับกับในหัวข้อพอรักเนาะต่อมาครับลืมแฟนเก่าไม่ได้เพราะชินคนแรกบอกว่าคบกันนานรู้สึกไม่ชินเพราะไม่มีเขาอันนี้เห็นภาพชัดเลยนะมันคือความเคยชินไปแล้วอ่ะการอยู่กับคนคนนี้หลายๆอย่างมันชินไปในร่างกายแล้วกูก็เป็นนะแบบทำงานเสร็จแล้วต้องแบบเห็นแฟนนอนอยู่ต้องมาแบบดูทีวีด้วยกันต่ออะไรเงี้ยถ้าแฟนไม่อยู่มันแบบไอ้เหี้ยมันไม่ชินว่ะทั้งๆที่ตั้งแต่เด็กเติบโตมามึงก็นั่งดูทีวีคนเดียวเนอะไหมแต่พอมันทำอะไรเป็นวนลูปนานๆอยู่กับใครนานๆสักคนหนึ่งอ่ะพอมันไม่มีอ่ะแม่งไม่เหมือนเดิมจริงๆอ่ะเออ นี่เขาบอกว่าโยเกิร์ต lover ตัวจริงเนี่ยต้องต้องเลียฝานะ ตรงนี้เป็นพื้นที่วางสำหรับลูกค้านะครับลูกค้าเจ้าอื่นเข้าได้นะครับตรงนี้นี่ คนมาครับอยากลืมแต่ทำไม่ได้อันนี้คือแบบจบเลยก็คือแบบว่ามันอยากลืมนะแต่แบบใครแม่งลืมกันง่ายขนาดนั้นวะยกตัวอย่างเช่นแบบว่าสมมุติว่าปกติแล้วแบบมึงล็อกกุญแจบ้านแล้วมึงจะไว้ใต้กระถางเสมอแล้ววันดีคืนดีมึงรู้สึกว่าไอ้เหี้ยการไว้ใต้กระถางเนี่ยแม่งโจรแม่งก็รู้ป่าวะแต่มึงมึงทำอย่างนั้นมาเป็นปีแล้วนะแม่งแม่งแม่งไม่เคยมีโจรนะแต่วันหนึ่งแบบบ้านฝั่งตรงข้ามอ่ะแม่งเสือกมีโจรเข้าไงแล้วมึงรู้สึกว่าการไว้ใต้กระถางอ่ะแม่งไม่ปลอดภัยแล้วมึงก็เลยแบบพยายามจะย้ายไปที่อื่นอ่ะแต่พอมึงกลับมาปุ๊บแวบแรกมึงยกกระถางต้นไม้ทันทีแล้วก็แบบอุ๊ยไอ้เหี้ยกูย้ายที่แล้วนี่หว่าอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆเพราะมึงชินมึงลืมไม่ได้ต่อให้มึงเหมือนเปลี่ยนแฟนใหม่ก็คือเหมือนมึงเปลี่ยนที่เก็บกุญแจที่ใหม่แล้วอ่ะความเคยชินอ่ะมันทำให้เราลืมไม่ได้เว้ยต่อมาครับเพราะยังหาคนใหม่ไปกินโจ๊กหัวลำโพงตอนเช้าด้วยไม่ได้อ่ามันโรแมนติกนะสถานที่ที่เรากับเขาเคยไปด้วยกันบ่อยๆประจำประจำอ่ะแล้ววันหนึ่งแม่งไม่มีเขาแล้วโจ๊กหัวลำโพงแม่งแม่งไม่เหมือนเดิมอ่ะบางทีแล้วความอร่อยมันไม่ได้อยู่ที่แค่โจ๊กอร่อยไม่ได้อยู่ที่แค่บรรยากาศของตอนกลางคืนของตอนเช้ามันอยู่ที่ว่า เรากินกับใครวะด้วยอ่ะ ต่อมาครับอันนี้เห็นภาพชัดเลยเพราะว่าแปรงสีฟันในห้องน้ำมันจริงนะคือผมเคยแบบว่าแปรงสีฟันเนี่ยมันจะห้อยห้อยคู่กันอย่างงี้ใช่ไหมแล้วผมของผมเป็นสีหนึ่งสมมติว่าเป็นสีเขียวของแฟนเป็นสีม่วงแล้ววันดีคืนดีแบบมันเก่าแล้วอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเซตเปลี่ยนเป็นเซตใหม่และเซตใหม่ของกูเสือกเป็นสีอื่นที่ไม่สีเขียวแต่ของแฟนเป็นสีเขียวไงแล้วกูก็หยิบของแฟนมาแปรงมันคือความเคยชินเว้ยและอันนี้คือแค่แบบยังมีแฟนอยู่นะมึงยังชินเลยอ่ะและอันนี้คือแบบไม่มีแฟนอยู่แล้วอ่ะแต่สิ่งนั้นมันยังห้อยอยู่อ่ะแม่งคือแบบภาพอะไรต่างๆมันมันจำได้อ่ะมันมันเหมือนเพลงของสแตมอ่ะมันร้องว่าสบู่ก้อนนั้นแม้จะแตะต้องมันยังไม่กล้าลูบคูใบนี้ก็โทษจนทำเปียกไปแล้วด้วยน้ำตาอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าเนื้อเพลงมันเกี่ยวกับแบบของในห้องอ่ะมันยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะเพื่อรอเธอกลับมาเหมือนเดิมอ่ะต่อมาครับเผลอวาดฝันอะไรกับเขาไว้เยอะ อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเคยชินที่เป็นกับดักที่จะทำให้เราลืมแฟนเก่าไม่ได้นะเราตั้งความหวังเอาไว้เยอะว่าแบบเดี๋ยวตอนอายุสามสิบกูจะแต่งงานกับมึงนะแล้วกูจะแต่งในโบสถ์นะไม่เอาแบบเป็นโต๊ะจีนนะกูจะแบบชิคๆอยู่ในโบสถ์นะแล้วกูก็จะมีลูกกับมึงสองคนนะวาดฝันไว้เยอะนะแบบว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายแล้วแม่งเสือกไม่เกิดขึ้นจริงแต่มึงวาดไว้เยอะแล้วอ่ะเพราะนั้นความคิดที่มึงคิดไว้อ่ะเอาออกจากหัวยากเว้ยนะอืมต่อมาครับอันนี้ผมว่าหลายคนเป็น first sex อะไรที่ทำครั้งแรกเนี่ยแม่งลืมยากเสมอแล้วยิ่งเป็นเรื่องที่มันแบบมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆอ่ะเรื่องเซ็กอ่ะยิ่งประเทศเราแม่งแบบว่าไม่ค่อยพูดกันเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเป็นเรื่องที่แบบต้องห้ามอ่ะแม่งเหมือนเป็นความลับสุดยอดอ่ะเรื่องเซ็กอ่ะมึงมีเซ็กครั้งแรกอ่ะมึงไม่บอกใครหรอกนอกจากแบบมึงรู้เขารู้เราอยู่สองคนอ่ะนึกออกไหมเพราะนั้นเชี่ยแม่งเป็นประสบการณ์ที่แบบลืมไม่ลงจริงๆอ่ะต่อมาครับมันเป็นแฟนคนเดียวที่ชมว่าเราน่ารักทั้งที่เราไม่ใช่แบบนั้นเลยอืมนะคำพูดคำจาดีๆอ่ะแม่งคือความเคยชินจากคนคนหนึ่งที่คนคนนี้มักจะพูดคำคำนี้กับเราเสมอสมมุติกูรู้ว่าแบบกูไม่ได้หล่อขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบว่าแม่งจะมีแฟนคนนั้นที่จะชมว่ากูหล่อกูหล่ออะไรเงี้ยทั้งทั้งที่กูรู้ว่ามันไม่จริงหรือเขาอาจจะคิดว่ามันจริงหรือเขาอาจจะแค่พูดขำๆอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครชมเราแบบเนี้ยจะไม่มีใครด่าเราแบบเนี้ยมันก็จำได้เหมือนกันนะแต่มันพยายามจะแบบพยายามอยากจะลืมไงแต่คนที่มันชมเราประจำเนี่ยมันอยากจำไปโดยที่ไม่ต้องพยายามอ่ะเออต่อมาครับเขารวยเกินไปอันนี้เป็นอีกหนึ่งความชินที่สังคมมันไม่เหมือนกันจนแบบความเคยชินนั้นมันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่าเราแตกต่างกันเกินไปทำให้สุดท้ายแล้วเป็นแฟนเก่ากันนะเช่นแบบว่าอยู่ด้วยกันนะแล้วครั้งแรกแบบฉันไม่กินร้านเนี้ยแบบฉันจ่ายไม่ไหวแต่อีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเลี้ยงเองครั้งแรกก็ ก็ได้ก็ได้แบบเราไม่ได้อยากให้เขาเลี้ยงไงนึกออกไหมครั้งสองครั้งสามเออเราไม่มีค่าเติมน้ำมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับรถไปส่งเออเราไม่กล้าไปคุยกับพ่อแม่เธออะไรเงี้ยพ่อแม่รังเกียจกูอีกอะไรเงี้ยไปเจอพ่อแม่ครั้งที่สองครั้งที่สามเริ่มเห็นชัดว่าเฮียแม่งกีดกันเพราะว่าเรื่องรายได้กูนี่หว่าอะไรเงี้ยยิ่งชินมากยิ่งขึ้นว่าไอ้เฮียเราแตกต่างกันเกินไปมันเลยกลายเป็นแฟนเก่านะความชินต่อมาครับเขาบอกว่าจำเพราะประสบการณ์เพื่อที่จะพัฒนาในปัจจุบันคนนี้เขากำลังจะบอกว่าบางทีแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นต้องลืมไอ้อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำมาจากอดีตเนี่ยมันสามารถทำจนชินจนจดจำแล้วเอามาพัฒนาในปัจจุบันได้นะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ถ้าไหนๆจะไม่ลืมแล้วเนี่ยมึงเอามาต่อยอดก็ยังดีนะอันนี้สุดยอดนะคนต่อมาครับเขาบอกว่านั่นสิมันชอบมาโผล่ในฝันทั้งๆที่ช่วงนั้นลืมมันไปแล้วไม่รู้ข่าวคราวไม่เห็นผ่านหน้าฟีด Facebook แสดงว่ามันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราใช่ไหมอ่านะอันนี้คือเขาบอกเองว่าเขาลืมไปแล้วนะไม่โผล่มาในหน้าฟีด Facebook ด้วยซ้ำแต่มันมักจะโผล่มาในฝันเพราะมึงชินมันอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าเหมือนมีใครสักคนหนึ่งทำเพลงอะไรไม่รู้แบบเบาๆสักท่อนหนึ่งไม่ได้ร้องเป็นคำด้วยแต่ร้องเป็นทำนองอ่ะ แล้วอยู่ๆครึ่งชั่วโมงต่อมาเชื่อเราร้องเพลงนั้นขึ้นมาเฉยเลยทั้งๆที่เราไม่ได้ฟังมันด้วยซ้ำอ่ะแต่มันชินมันเจอคนนี้ประจำมันอะไรประจำประจำจนเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำนะแต่สุดท้ายแล้วลึกๆแล้วเราเสือกไม่ลืมเพราะสมองแม่งเก่งกว่านั้นสมองมนุษย์แม่งชินและอยู่ในจิตใต้สำนึกไปแล้วอ่ะคนออกมาครับเขาบอกว่าที่ชินเนี่ยไม่อยากลืมเพราะไม่มีใครเอา นะก็คือไม่มีใครเอาจนชินอ่ะสมมุติว่ามึงมีแฟนไปแล้วคนหนึ่งก็เลิกกันไปแล้วอ่ะแล้วไปหาแฟนใหม่หรือรอเวลาให้มีคนมาจีบรออะไรก็แล้วแต่นานๆไปอ่ะแม่งไม่มีใครเข้ามาใหม่เลยไม่มีใครเป็นแฟนกูอีกแล้วจนกูชินจนกูรู้ตัวแล้วว่าไอ้เหี้ยต่อไปเนี้ยกูคงหาแฟนไม่ได้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยกูขอขิงในใจหน่อยว่ากูเคยมีแฟนเก่า <laughs> อันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อดีที่ได้จำแล้วกันนะ ต่อมาครับเพราะความทรงจำทุกอย่างที่ผ่านมามันคือส่วนหนึ่งของตัวผมความทรงจำที่ทำด้วยกับเธอมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวผมเช่นกันอันนี้จริงนะบางทีแล้วไอ้ความเคยชินพวกเนี้ยเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องของเราเราต้องพยายามลืมมันไปซะแต่ความเป็นจริงแล้วแม่งคือเรื่องของตัวมึงเองนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะเคยนัดเดทกันที่นี่แล้วพอเวลาเราไปที่เดิมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮียอยากลืมว่ะคนนี้แม่งทำเฮียกับเราแล้วสถานที่เนี้ยทำให้นึกถึงเขาแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่ความทรงจำเขามันเป็นความทรงจำมึงเพราะฉะนั้นอยากลืมก็แล้วแต่แต่มึงต้องยอมรับให้ได้ว่าที่มึงไม่ลืมเนี่ยเพราะที่จริงแล้วเนี่ยทุกเรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นเรื่องราวของมึงเองมันอาจจะไม่จำเป็นต้องลืมหรือเปล่ามันอาจจะเป็นการเอาไปพัฒนาต่อแบบคนก่อนหน้านี้หรือเปล่าเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะดีจะแย่ยังไงอ่ะมันคือเรื่องราวของมึงคนต่อมาครับบอกว่าไม่มีใครลืมเรื่องราวหลายปีได้ในไม่กี่นาทีหรือไม่กี่วันบางทีอาจจะต้องใช้เวลาเท่ากับที่เคยคบกันเพื่อจะลบเรื่องราวเหล่านั้นให้เลือนไปอืมนะ บางทีผมคิดว่าเวลาที่คบกันเท่ากันเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ทำให้ลืมเขาด้วยซ้ำไปโดนสะกิดมานิดหน่อยมึงก็จำได้สมองคนเราแม่งเก่งกว่านั้นเว้ยอย่างที่บอกมันคือความเคยชินที่ยิ่งตอกย้ำว่าเราไม่ได้ลืมอะไรที่เคยทำมาได้ง่ายๆเออคนต่อมาเขาบอกว่าคนเรานิยามคำว่าลืมในที่นี้ผิดๆกันน่าจะเปลี่ยนจากคำว่าลืมเป็นคำว่าคนธรรมดามากกว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษโมเมนต์ดีๆหายไปจากความทรงจำอืมอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะที่บอกว่ามันต้องจำได้อยู่แล้วมันคือความเคยชินใช่ไหมในการเจอใครสักคนหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันจำได้อยู่แล้วมันไม่มีทางลืมหรอกแต่คำว่าลืมเนี่ยมันไม่ได้ตีความคำว่าลืมตรงๆแบบลืมคือลืมคำคำหนึ่งเนี่ยมันแปลได้หลายความหมายมันมีนัยยะมากกว่านั้นคำว่า sorry เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าขอโทษอย่างเดียวมันอาจจะแปลว่าเสียใจด้วยนะได้ด้วยเพราะนั้นคำว่าลืมเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามึงเอาไปจากหัวเลยแต่แปลว่าลดสถานะจากคนสำคัญกลายเป็นคนธรรมดามันก็เป็นไปได้นะต่อมาครับอันนี้จาก Art of ฮ่องเต้นะของพี่ฮ่องเต้ก็เอามาสักหน่อยละกันมันลืมกันได้ด้วยเหรอวะอืมพี่ฮ่องเต้เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นนักรักนะเรื่องความรักเรื่องกวีอะไรของเขาเนี่ยเยอะนะเพราะนั้นผมรู้สึกว่าสำหรับพี่ฮ่องเต้เนี่ยการที่จะลืมความรักที่ผ่านมาคงจะเป็นอะไร ที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าผมเชื่อว่าในมุมมองพี่ฮ่องเต้ทุกความรักไม่ว่าจะจบดีหรือแย่ทุกอันแม่งคือสีสันที่สวยงามเสมอต่อให้มันจะเป็นสีที่มืดสีที่หม่นยังไงสีนั้นมันก็ยังเป็นสีที่สวยอะต่อมาครับเราแค่คิดถึงเขาในอดีตไม่ใช่ตอนนี้อืมอันนี้คือชัดเลยเหมือนคนข้างบนนะแต่คนข้างบนเขาบอกว่ารักไงคนนี้เขากำลังจะบอกว่าไอ้ความเคยชินเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เราจำก็จริงแต่ว่ามันคือเขาในอดีตไม่ใช่เขาในตอนนี้และตอนนี้เราอาจจะไม่ได้รักเขาแล้วก็ได้เพราะว่าสัดส่วนใหญ่ที่เรายังไม่ลืมแฟนเก่าเนี่ยเราไม่ลืมแฟนเก่าตอนที่คบกับเขาต่อให้เลิกกันที่แย่แล้วเราลืมความแย่ของเขาเนี่ยมันก็ยังเป็นอดีตอยู่ดีทุกวันนี้เขาอาจจะดีกว่านั้นทุกวันนี้เขาอาจจะแย่กว่านั้นทุกวันนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนคนนั้นอีกต่อไปแล้วก็ได้ไม่ว่าเราจะจำเขาในโมเมนต์ที่มันดีหรือแย่นะทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันคือเขาในอดีตนะ ผมเลยรู้สึกว่าการที่คิดถึงแฟนเก่าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรือเรื่องที่ไม่ควรทำเสมอสุดท้ายแล้วแม่งอาจจะกลายเป็นคนละคนไปแล้วนะต่อมาครับมีแมวด้วยกันตอนเลิกกันให้แมวมันไว้ถ้าอยากเจอแมวต้องไปเจอมันอืมนะอันนี้คือความเคยชินที่ความรักมันไม่ได้มีแค่เราสองคนอันนี้เป็นตัวอย่างที่เป็นแมวจุดร่วมที่เป็นความเคยชินนั้นมันอาจจะไม่ใช่แมวมันอาจจะเป็นอย่างเช่นคุณทิมพิธาไงที่แบบเลิกกับคุณต่ายไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีลูกสาวด้วยกันอยู่ก็ยังต้องเจอแฟนเก่ากันอยู่แต่ว่าก็กลายเป็นเพื่อนที่ร่วมกันเลี้ยงลูกเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกได้อย่างดีแต่ไม่ใช่คนรักกันมันก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางทีแล้วความเคยชินที่ยังทำให้นึกถึงแฟนเก่าหรือการเจอแฟนเก่ามันอาจจะไม่ได้แปลว่าต้องเลวร้ายหรือแย่หรือจำเป็นต้องลบมันเสมอไปถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันยังมีจุดร่วมอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องอยู่ร่วมกันแล้วถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องแย่เสมอไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะไม่มีความสุขซะเปล่าๆเนาะถ้ามันยังจำเป็นต้องต้องอยู่ร่วมกันนะต่อมาครับก็พอเป็นเพื่อนกันทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันปกติเพราะก็เป็นคนที่รู้จักเราดีคนหนึ่งเวลามีปัญหาอะไรก็มีทักมาปรึกษากันบ้างเมาส์กันบ้างก็ดีไปอีกแบบอ่านี่คือความเคยชินที่ต่อให้จะเลิกกันไปแล้วอ่ะแต่มันก็ยังตัดกันไม่ขาดตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยสนิทกันยังไงตอนนี้ก็สนิทกันอย่างนั้นแค่เปลี่ยนสถานะจากแฟนเป็นแฟนเก่าจากแฟนเก่ากลายเป็นเพื่อนนะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนแต่มันคือเป็นคนที่ดีกับเราคนหนึ่งเหมือนเหมือนกันถูกไหมต่อมาครับเพราะว่าเขาเข้ามาสร้างความทรงจำทิ้งไว้แต่ตอนจากไปเขาไม่ได้เอามันไปด้วยว้าวนะ อันนี้จริงเลยนะอย่างที่บอกว่าความทรงจำเนี่ยเขาเข้ามาสร้างก็จริงแต่ความทรงจำเนี่ยแม่งเสือกเป็นเรื่องของเราอะดิเขาเข้ามาให้เข้ามาเอาอะไรมากมายแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะให้หรือเอาอะไรไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาไม่สามารถเอาความทรงจำเราไปได้เลยเพราะนั้นสุดท้ายแล้วมันเป็นอะไรที่เราต้องรับผิดชอบเองอะต่อมาครับอันนี้หนักหน่วงนะแล้วก็ก่อนหน้านี้มันคือพอรักก็คือแบบก็คือยังรักกันนะมันเป็นอะไรที่สวยงามใช่ไหมอาจจะเจ็บที่เลิกกันไม่ดีอาจจะเจ็บที่ต้องห่างหายกันไปแต่สุดท้ายแล้วรักก็ยังดีกว่าเกลียดนะแต่ว่าชังเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้รักไม่ได้ชินแต่เป็นชังเนี่ย แม่งมักจะเลวร้ายเสมอนะคุณคิดดูเดี๋ยวว่าคำว่ารักเนี่ยกว้างจนความเกลียดเนี่ยก็ยังอยู่ในความรักได้รักจนเกลียดก็ยังเป็นความรักนะคนแรกบอกว่าไม่ลืมคนที่ทำให้เราเจ็บค่ะผมไม่รู้ว่าเรื่องที่เจ็บเนี่ยมันคือเรื่องอะไรแต่สุดท้ายแล้วมันลืมไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องดีเนี่ยจำได้แม่งก็ดีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องแย่เนี่ยจำได้แม่งก็มีแต่เจ็บแล้วมันไม่ได้ลบออกไปได้ง่ายๆจริงๆนะต่อมาครับเหี้ยจนลืมไม่ลง แต่กี้คือแค่เจ็บแต่นี่คือเหี้ยเลยนะ <laughs> อ้าวต่อมาครับขยายความหน่อยพอเขาเหี้ยทำตัวแย่ไม่ชอบเพื่อนผู้หญิงฝั่งเราแล้วเอาไปล้อกันสนุกปากทั้งทั้งที่เราก็นั่งฟังอยู่ตรงนั้นทำไปเพื่อเล่าต่อหน้าเธอคนนั้นอีกที่เขาเป็นเพื่อนกันอ่ะมันแบบมัน toxic ไปเปล่าวะแล้วยิ่งความเป็นคนกลางอ่ะต้องให้เขาทำยังไงให้เขาขำไปด้วยเหรอหรือให้เขาไม่โอเคโวยวายจน moment กับเพื่อนของคุณมันแย่เหรอเออคุณคุณอย่าทำอย่างนั้นดีกว่าไหมอ่ะเออเพราะนั้นมันยิ่งเป็นภาพชัดว่าสุดท้ายแล้วการที่คนเราเลิกกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เขาเข้ากันไม่ได้แต่แบบมึงทำแย่กับคนที่เขารักคนอื่นๆมึงรักเขาก็จริงนะแต่มึงเสือกแย่กับเพื่อนเขาเสือกแย่กับพ่อแม่เขาเสือกแย่กับหมาแมวเขาเสือกทำให้สังคมของเขามันแย่ลงอ่ะสุดท้ายแล้วต่อให้รักเขาแต่คุณอาจจะกลายเป็นคนที่เหี้ยสำหรับเขาต่อมาครับเพราะเราโดนนอกใจในความสัมพันธ์ถ้าเลือกได้ก็จะกลับไปนอกใจมันกลับอืมอันนี้เรียกได้ว่าแค้นฝังหุ่นเลยนะมันเปลี่ยนให้ความรักกลายเป็นความชังคนที่ดีแล้วโดนลายๆใส่แล้วกลายเป็นคนที่ร้ายได้ความรักมันน่ากลัวนะต่อมาครับแค่กินยาคุมมันจะตายปะจำขึ้นใจกับผู้ชายเห็นแก่ตัวอืมอันนี้ไม่รู้เลยว่าบริบทตอนนั้นเป็นยังไงนะผมลองคิดเล่นๆนะอาจจะหนึ่งคือมีเซ็กกันและผู้ชายไม่ยอมใส่ถุงยางเพราะอยากจะเอาสดเห็นแก่ตัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าแค่กินยาคุมจะตายป่ะทำไมไม่กินให้กูวะกูจะได้สดอันนี้คือเห็นแก่ตัวสัสๆเนอะไหมมันเห็นแก่ตัวมากเนอะไหมตัวเองไม่ป้องกันเลยและสุดท้ายแล้วคนท้องแล้วใครลำบากอ่ะใครต้องไปเจ็บตัวกับหมอเถื่อนเพื่อทำแท้งหรือว่าถ้าไม่ทำแท้งใครต้องลำบากกายที่ต้องอุ้มเด็กคนนี้ไว้ใครที่เป็นคนลำบากคนนั้นในระหว่างนั้นเก้าเดือนกับทางที่สองเนี่ยคือมีเซ็กกันโดยยินยอมพร้อมใจแต่ว่าสดกันไปแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วผู้หญิงไม่ยอมกินยาคุมอันนี้มันก็ต้องมาดูบริบทหลายๆอย่างนะว่าเขาเป็นอะไรเขาไม่กล้าไปซื้อหรือว่าเขาลืมกินหรือว่าเขาไม่อยากกินจริงๆเพราะอะไรมันสุดท้ายแล้วมันไม่ควรจะมาแบบจะตายปะอะไรเงี้ยเออนะมันมันควรจะหาทางออกให้ได้อะอืมหรือว่าอีกทางหนึ่งคือสดกันไปแล้วสุดท้ายแล้วผู้หญิงท้องขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วหวยจะมาตกที่เราว่าเราท้องอะแล้วผู้ชายก็มาโทษผู้หญิงว่าเออแค่กินยาคุมจะตายปะทำไมก่อนหน้านี้มึงไม่กินวะเอาเฮียทำไมก่อนหน้านี้มึงไม่ใส่ถุงอะอะไรเงี้ยนึกออกปะมันคืออะไรที่โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้อะเออนะมันไม่แปลกเลยที่จากรักจะกลายเป็นชังนะต่อมาครับเสียเงินกับเขาไปเยอะวงเล็บเปย์อ่าตอนเปย์เนี่ยก็เปย์เพราะรักนะรักยิ่งรักมากยิ่งเปย์มากยิ่งดูแลมากยิ่งใส่ใจมากยิ่งอยากจะให้มากแต่พอให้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 แล้วสุดท้ายแล้วจุดจบมันไม่ได้ดีแบบจุดเริ่มต้นอ่ะแม่งกลายเป็นการเกลียดอ่ะกลายแบบว่าแม่งแย่ทั้งสองฝ่ายเนอะเพราะว่าตอนให้เนี่ยเราให้อย่างเต็มใจให้เขาก็รับดิเขาก็รับอย่างเต็มใจรับแต่พอตอนจะมาขอกันคืนอ่ะมันแบบบางอย่างก็อาจจะทวงได้บางอย่างอาจจะทวงไม่ได้บางอย่างก็เจ็บใจที่ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเปย์มึงไปเลยแล้วสุดท้ายมึงเหี้ยขนาดนี้อะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นการชังไปซะเปล่าๆนะต่อมาครับเพราะเมียเขายังตามส่องเราอยู่เลยจำเป็นระยะระยะนะ เอาอันนี้คือไม่ใช่เราเกลียดใครนะแต่แฟนใหม่นี่แหละแม่งมาเกลียดกูนะ <laughs> บางทีแล้วเนี่ยมึงก็ลืมไปแล้วล่ะต่างคนต่างใช้ชีวิตแต่อะไรที่นึกถึงนะก็คือแบบ notification อะเลื่อนๆดูเอ๊ะอีนี่มันไอแฟนใหม่แฟนเก่านี่หว่าทำไมมันยังมากดไลค์ทำไมมันยังมาส่อง story กูวะกูก็ไม่ได้คุยกับผัวมึงแล้วนะอะไรเงี้ยมันเกลียดมึงแหละนะ <laughs> มึงก็เลยยังจำมันได้เป็นระยะระยะนะอ้าวต่อมาเพราะยังไม่คืนตังค์ที่ยืมไปอืมอันนี้น่าชังเลยอันนี้หลายๆคนตอบแบบนี้มาเยอะอยู่นะบางทีแล้วพอรักกันเนี่ยมันกลายเป็นความสนิทใจกันไว้ใจกันแล้วกลายเป็นความแบบเบี้ยวหนี้กันนะเออบางคนเนี่ยอย่าว่าแต่แฟนเลยบางคนแม่งเป็นแบบว่าญาติพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันเป็นสายเลือดเดียวกันเนี่ยยังหักกันได้เพราะเรื่องเงินเยอะแยะเพราะฉะนั้นมึงมีปัญญายืมมึงก็ต้องมีปัญญาคืนด้วยนะเออต่อมาครับคนสุดท้ายในหมวดไม่ลืมแฟนเก่าเพราะว่าชังนะเขาบอกว่าเพราะมันจบลงแบบโหดร้ายครับคนนึงหลอกคบซ้อนโดนผู้ชายอีกคนขู่กระทืบอีกคนเลิกกันวันเดียวควงแฟนใหม่มาหาที่รถเคาะกระจกเยาะเย้ยเรียกให้ผมเปิดกระจกอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันแรกมันเหี้ยจริงอันเนี้ยคือไม่รู้ว่าตอนคบกันเนี่ยคุณกับเขาเป็นยังไงและสุดท้ายแล้วเขาเกลียดคุณถึงขั้นต้องมาเคาะกระจกแล้วมีแฟนใหม่เอามาเย้ยแต่ภายในหนึ่งวันอ่ะผมคิดว่าอีนี่ก็ร้ายอ่ะเนอะไหมเออมันคงไม่ได้คบแฟนใหม่ในหนึ่งวันได้ทันทีขนาดนั้นอ่ะมันอาจจะต้องคุยกันมาก่อนหรืออาจจะต้องอะไรมาก่อนแล้วมันทำให้คุณมาเกลียดคนเนี้ยคนเนี้ยก็คงต้องเกลียดคุณเหมือนกันอ่ะเนอะไหมที่ทำแบบเนี้ยเออและเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขาลืมไม่ลงจริงนะเพราะเขาบอกว่าผมไม่เคยลืมคนที่สองก็คือคนที่มาเย้ยนะของของเราเราให้หมดตัวติดกันพอจะร้ายมาโทรไปต่อว่าเราให้พ่อเราฟังทุกอย่างเลยพังนะ อันนี้เรียกว่าละลานนะคือไปรบกวนคนที่เรารักคนอื่นๆอีกอะเลยทำให้แบบชังจนลืมไม่ลงจริงๆนะอืมอ่ะอย่างที่เห็นนะครับหลายๆคนนะที่มาพูดเหตุผลที่ไม่ลืมแฟนเก่ามันมีทั้งรักทั้งชินทั้งชังนะก็อยากจะให้เห็นว่าบางทีแล้วคำว่าแฟนเก่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำที่ดีหรือคำที่ร้ายหรือคำอะไรก็แล้วแต่ทุกคำบนโลกเนี้ยมันมีหลายมุมมากแฟนเก่าจะเป็นคนที่เรารักก็ได้จะเป็นคนที่เราเคยชินอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งก็ได้หรือเป็นคนที่เราเกลียดชังก็ได้เช่นกันนะเออเพราะนั้นไม่อยากให้เอาความคิดของความรักของเราเนี่ยไปครอบความรักของใครนะแบบเอ้ยมึงแม่ง move on ได้แล้วลืมแฟนเก่าได้แล้วเราไม่รู้เลยว่าไอ้เหี้ยทำไมเขาไม่ลืมวะทำไมเขาถึงรักแฟนเก่าได้ขนาดนั้นวะอะไรเราไม่รู้เลยเพราะนั้นเราอย่าเอาเกณฑ์แฟนเก่าของเราไปตัดสินแฟนเก่าของใครจะดีกว่านะครับแค่อยู่ด้วยกันแล้วก็เข้าใจกันและกันดีกว่าว่าเพื่อนของเราคนเนี้ยเขามีแฟนเก่านะแล้วเขายัง move on ไม่ได้เนี่ยเราอยู่รับฟังเขาเราอยู่ช่วยเหลือเขาบางทีเราอาจจะยอมเป็นหมาบางทีเราอาจจะยอมหูถูทวนลมแต่ว่าต่อให้เขาจะลืมหรือไม่ลืมเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาคงมีมุมมองกับแฟนเก่าของเขาแบบนึงแหละหรือว่าต่อให้เรามีแฟนเนี่ยแล้วแฟนเราไม่ลืมแฟนเก่าเนี่ยมันก็คงจะเจ็บเนาะมันคงจะไม่โอเคเนาะแต่ว่ามันคงจะมีบาร์เส้นบางๆอยู่บาร์หนึ่งที่เขาไม่ได้พร่ำเพ้อถึงแฟนเก่าเขามากจนเกินไปแล้วเราพอจะเห็นอกเห็นใจเขาว่าบางทีแล้วมุมมองแฟนเก่าของเรากับแฟนเราเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วอันนั้นเป็นมุมมองของการที่เรามองแฟนเก่าคนอื่นนะแต่สุดท้ายแล้วถ้าตัวเราเองที่เป็นคนที่ไม่ลืมแฟนเก่าอ่ะเราก็อย่าลืมที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยที่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราที่ต้องรับฟังแฟนใหม่ของเราที่ต้องรับฟังเรื่องแฟนเก่าของเราเนี่ยเราก็ต้องมีเส้นตรงนั้นที่ควรจะรู้ด้วยว่าอะไรควรไม่ควรนะครับอ่ะสุดท้ายบ้านทองครับบ้านทองที่ผมให้อยู่คนหนึ่งนะผมชอบมากหัวข้อเนี้ยไอหัวข้อไม่ลืมแฟนเก่าเนี่ยมันกว้างใช่ไหมว่ามันจะรักจะชินจะชังเนี่ยมันมากมายจริงแต่มันจบด้วยคอมเมนต์สั้นๆของคนนี้คนเดียวว่าเพราะความทรงจำกับความรู้สึกจบนึกออกไหม ความทรงจำกับความรู้สึกมันก็คือสมองกับหัวใจมันแค่นั้นเลยเราจำคนได้เพราะสมองคนเราแม่งฉลาดเกินเราจำโมเมนต์ดีๆได้เพราะหัวใจเรามันยากที่จะตัดใครสักคนหนึ่งออกไปจากชีวิตอะและนี่คือเหตุผลที่คนเราไม่ลืมแฟนเก่านะครับก็ขอให้ทุกคนมีแนวทางที่ดีในการ จะจดจำหรือลืมแฟนเก่านะครับ ไปละ
อุ้ย มาแอบดูอะไรตรงนี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็สมัครสมาชิกซ่องสุ่มหลังบ้านดิ จะได้ดูทั้งคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิก ไลฟ์สดเต็มย้อนหลัง ตอบคอมเมนต์ก่อนใคร แถมมีเวิร์กช็อปวาดรูปของ BAN GU ENG ด้วย อ้าว สมัครยัง สมัครเลย สมัคร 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 จะได้เปิดประตูบ้านให้ อ้าว เดี๋ยวไปเจอตรงนู้น สมัครยัง สมัครดิ สมัคร เร็ว เอ้า กูไปเปิดประตูให้แล้วเนี่ยมึงออกมาได้แล้ว